การสอยชอบสอย
มาหาสอยม่วงสอยม่วง
โอ้โห
เห็นไหม
เยอะจริงๆค่ะ
หลังจากพาแม่ไป หาหมอเสร็จเรียบร้อย มาสอยมะม่วงต่อ โอ้ย เยอะไหมเยอะ
เต็มตะกร้า
มะม่วงบ้านเราเยอะ
เยอะจนจะกินไม่ทันแล้วค่ะ
ดูดิ ดู
อื้อหือ
เยอะไหม
เยอะที่เต็มเลยเนี่ยแค่สอง
ม่วงดกม่วงดก อุ้ยดูดูดูข้างบนเดี๋ยวซูมให้ดู ฮะ ยังดกเลย
อันนั้นต้องให้ล่วงแล้วล่ะ <laughs> ฮะ
สูงนะ
แต่เยอะขนาดนั้นเราต้องให้ล่วงนะอยู่ในเหลือบเลยล่ะ
แดดร้อน
ดูได้แค่ไม่กี่ช่อนี่ก็
ได้เยอะเลยเนาะ
เต็มแล้ว
เอาไปดองได้แล้วโหมันสูงอะแล้วมันเยอะมากแล้วมันดกอะเนี่ยมะม่วง 3 ฤดู ตอนนั้นอัดคลิปบอกผิดเป็นมะม่วงป่า <laughs> บอกผิดไปหน่อย
แต่ฤดู
จำไม่ได้ สติไม่ค่อยดีโอ้ย
ไม่โดนแทะมาเหรอ
ดู พี่ตุ้มสอยม่วง ยังดก ร้อน สอยไปก่อนนะจ๊ะ
เออ
พาดูพี่ตุ้มสอยมะม่วง แค่นี้นะ